ตุ่นมากับพอยต์ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติม LLPC คุ้มสุดถูกสุดใช้เพียงแค่ Riot ID เท่านั้น หรือจะเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น PUBG Valo Free Fire เกม Genshin Impact หรือเกมยอดฮิต เพียงแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมใส่แอดไว้ข้างหน้าด้วยนะฮะ ตุ่นมากับพอยต์คุ้มสุดถูกสุด แอดมินน่ารักพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุดอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับถูกคุ้มชัวร์ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ อยู่ผม small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาเล่น Morgana ฮะเป็น Morgana support นะ ได้ตำแหน่ง support นะหาห้องประมาณ 20 นาที ขอบคุณพระเจ้า เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเกมนี้ skill shot ผมจะเป็นยังไงนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคู่ล่างเนี่ยไม่มี cleanse เลยนะ เพราะนั้นถ้าผมล็อกโดนนี่บอกเลยว่า มีโอกาสที่จะ kill ได้สูงมากๆฮะเดี๋ยวผมได้ดันก่อนนะ ผมน่าจะเลเวล2ก่อนเขาเดี๋ยวช่วยกันดันนะ แล้วก็เดี๋ยวลองใส่ดู อุ้ยขอโทษเพื่อน อู้ เอาเมล่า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  ตายไหม โอ้ไม่ตายแล้วเหลือหนึ่ง เบอร์ ทำไมผมรู้สึกว่าตัวใหม่มันเก่งจังวะ <laughs> คือไม่แน่ใจเลยครับว่าผมเล่นไม่ดีหรือว่าตัวใหม่แม่งเก่ง ฮี สามทีไม่โดนเลย เดี๋ยวไม่เป็นไรเราน่าจะได้ฟาร์มไปอยู่ โอ้ผมได้ first blood Black Shield ไม่มีนะ โอ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้ฟาบ ฟาบอย่าตายอย่าตายอย่าตาย โอเค โอ้ยได้2 kill เลย เครียดมากเลยเล่น support เลยได้ kill เนี่ยเครียดมาก มาป่าเรียกให้ไป red ด้วยนะไม่มีปัญหาโอ้มีวอร์ดเพื่อน โอเคกูตายขอบคุณพระเจ้า โอเค โอเค เอา โอ้โห แพ้ไม่เป็นไรถือว่าเสมอเสมอกันไปผมปักวอร์ดให้ mid lane ก่อนนะ mid lane เราได้ดัน
Okay.
โอเค แกได้อยู่เมื่อกี้จาวาน aggressive ไปหน่อยแทงเข้าหาผมเลย คือเขาเล่นดีนะ AD ผมมาเล่นดีแต่ว่า ผมไม่คิดว่าไอตัวใหม่มันจะเก่งขนาดเนี้ย อ๋อก็นี่ กูตามไม่ทันหรอก อุ้ยไม่โดนด้วยชิบหายแล้วเพื่อน นะเดี๋ยวผมมาวอร์ดเซียนนะ วอร์ดเซียนอันนี้แหละโคตรแจ่ม แบบแจ่มแมว เดี๋ยวเราไปวอร์ดฝั่งข้างบนอีกสักต้นหนึ่งฮะวอร์ดเนียนๆนะแล้วเราก็กลับบ้านนะ โอ้ งามหน้ากูละ โอเคได้อยู่ ผมรอล็อกจาวานะจาวาน่าจะเข้ามาหาอาเฟ โอ้ยแฟต อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ <laughs> ทำไมถึงเลือกฆ่าผมวะ เนี่ยสองตัวโลโลเนี่ยไม่เอาเหรอเออ วางไม่ได้หรอปะวางไม่ได้แล้ว เยากำลังจะมีมวยอะเดี๋ยวเราต้องไปช่วยก่อน จะโยนไหมเนี่ยกูไป โอ้ โอ้ รอดเหรอ โอ้ไม่รอด เพื่อนเปิดบาลอนนะเดี๋ยวผมต้องไปหาจาวานนี่โอเคนี่ เนี่ยหน้าที่ support นะเวลาเพื่อนเปิดบาลอนนะก็ หาข่าวว่าเดิน เดินดูป่าฝั่งตรงข้ามอ่ะเราไม่ต้องไปช่วยตีเราไม่มี damage เลนบนจะมีการบวกกันนะเพราะนั้นผมต้องรีบไปนะ จาวานเข้ามาลึกจัด โอ้ยตามไม่ทันเพื่อนเลย โอ้ไม่โดน
An enemy has been slain. Down. Your team has destroyed a turret.
ฮอกเมาดราก้อนบอลแล้วฮะ <laughs> โอเค GG เกมนี้ก็ถือว่า เดินดีเดินวอร์ดดีแต่ว่า skill shot พลาดไปเยอะหน่อยแต่คือจริงๆอ่ะตัวใหม่มันเก่งเกินนะเอาจริงนะจริงๆผมว่าเลนผมมันน่าจะชนะได้แล้วแต่ว่า ตัวใหม่รู้สึกว่ามันเก่งเกินไปโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยฮะ